กูเล่นยังก็จอย นั่น กูทำอะไร นั่น กูปาทำไม SHONiN ปาทำไม What the hell น่ะหนักเลยคราวนี้ โอ้ ติดด้วย เอาแล้วกูเอา What แล้วผมเล่น FOV 90 ไม่ใช่ แบบปกติปะเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันพาอ้วกงี้เนี่ย
10 seconds.
กูล่าโดน กูล่าโดน โอ้ แอด มา
Oh my god, noob sia. Oh, why never put?
What กูทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย ผมยิง เฮ้ย กับดักผมได้ ทุกคน แม่งล้มเลย แล้วได้คิวซ้ำต่อ อุ้ย โอ้ย กู อะไรอ่ะ What กินมันอยู่ตรงนี้เพื่อน ทำอะไรสักอย่าง ทางซ้าย นั่นไง นี่ ว้าว